เนาะ ยายอายุเท่าไรแล้วครับปีนี้
แปด แปดสิบ
แปดสิบแล้วเนาะโอ้โหสุขภาพแข็งแรง
ย่ำ
ใกล้ปีใหม่ละเนาะ
สิ้นปีนี้ก็แปดสิบเอ็ดละ
ปีนี้ก็ทหารกับจิตอาสาบ้านศรีเกิดมา
ติดแค่ปีเดียว
โอเคครับผมเนาะ
เอาหันหันหน้ามานี่เชิญครับหันหันหน้ามานี่โอเคครับ
อ่าเดี๋ยวเราเราหันหน้าร่วมกันร่วมกันเนาะมาร่วมกัน แล้วก็อุ่นบ่อุ่น เนาะ
ไม่ได้ใส่แว่นไม่เห็น
อันนี้มีเจล เจลพระราชทาน อันนี้เจลล้างมือนะยายนะ เวลาเขาไปไหนมันยากง่ายเนี่ยเจล
สองอย่างนี่แหละ
เอาหมดเลยเนี่ยหมดแล้วเดี๋ยวคุณยายกำ กำโชว์เออแรงครับให้กำลังใจกันครับอ๋อโอเครู้ถ้ารู้ว่าอยู่หกคนวันหลังก็มาหลายหลายถุงไม่ต้อง
เดี๋ยวเป็นเคสต่อไปก็ได้พี่
เอออ่าเดี๋ยวเดี๋ยวหลังนี้เดี๋ยววันหลังเชิญผบท่านมาอีกนะเดี๋ยวผู้ถ้าว่าผบมาเดี๋ยวให้